อ๋อ ตามีข้อแนะนำสำหรับคนที่เป็นโรคนิ่วในกระเพาะปัสสาวะให้ดำเนินชีวิตแบบใดเพื่อที่จะบ่ให้กลับมาเป็นโรคได้อีกบ่จ้า
เขาก็แนะนำอยู่ บ่ให้กินของฝาด
อ๋อ อย่างเช่นอันใดแหน่จ้าของฝาด
ของฝาดนี่มันจังพวกไอ้ยอด กระโดน
ค่ะ
ของฝาด ผักที่เฮากินเข้าไปหรือมีรสแบบจังไอ้ ฝาดรสฝาดนี่ล่ะ ยอดไม้ต่างๆที่มันฝาด
จ้า
ถ้ามีรสฝาดนี่หรือกล้วยดิบกล้วยหยังไว้ซั่น กินของฝาดนี่มันสิมีส่วนมันบ่มีแตะนิ่วสองอย่างเท่านี้มันมีอยู่ใน ว่าแต่มันไหลน้ำไหลเข้าไปฮอดไสมันเป็นอยู่ได้ทุกโอกาสได้ทุกหม้อง
อ๋อ ว่าแต่มันไปอุดตัน
แม่น
อ๋อ
นิ่วนี่ได้หลายหม้อง
เป็นหยังของฝาดมันคือไปเฮ็ดให้เกิดได้จ้า
ฝาดมันเป็นมันไป ตันไปอุดตัน
อ๋อ
มันจับกันเป็นก้อน
จ้ามันบ่ขับเนาะ
มันบ่ขับ ฝาด
แล้วตาแนะนำให้กินรสใดจ้าถ้าหลีกเลี่ยงรสฝาดแล้วให้แนะนำกินรสใดจั่งสิดี
เขาก็กินรส จืดรสขมรส เปรี้ยวรสหยังหมู่นี่บ่เป็นหยัง
ค่ะ
บ่เกี่ยวกัน
อ๋อ
เจ้าก็กินน้ำ